ลงตัวเองก็
นี่พี่คิดออกแล้ว เราจะไม่ร้องเองนะครับผมแต่เราจะให้แฟนคลับร้องกันแล้วกันครับครับผม
ดีครับ
นี่นั่งฟัง
เดี๋ยวนะดนตรีแรก backing track ไปนะครับผมแฟนคลับจะร้องนะครับผม
ไม่ใช่โอ้
ข้างหลังร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับผม
หมายถึงว่าถ้าเป็นเพลงตัวเองเราจะไม่ร้องเองแต่เราจะให้อีกสองคนที่เหลือร้อง
ครับ อ๋อ
อ๋อ
โอเคไหม
ทุกคนคงจะเคยดูคอนเสิร์ตพี่น้องร้องเพลงนะครับผมแต่คอนเสิร์ตนี้เนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตปู่หลานร้องเพลงนะครับผม
ครับประมาณนั้น โอ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นหลานรู้ยังไง
<laughs> นะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ทีนี้ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเพลงอะไรมาร้องดี
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนก็อย่างดิวเนี่ยโอ้โหเพลงเยอะมากเลยนะฮะ
เพลงดังๆทั้งนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมเนี่ยอยากบอกความในใจมากผมชอบเพลงของดิวเพลงหนึ่งมาก
บ้า
ชื่อเพลงนะครับ
เป็นเพลงที่แบบติดตาตรึงใจมาก
ครับผม
ในวันนี้เลยนะ
ครับ
ชื่อเพลงว่า
ลมใต้ปีกชอบมาก
ลงใต้ปีก
ร้องไหม ร้องไหมร้องไหม
ร้องไง
เดี๋ยวนะ
ลองไม่
เดี๋ยวนะ
พี่ชอบมากแต่พี่ถามว่า
เป็น
ก่อนจะเล่นมุกอะไรเนี่ยศึกษาข้อมูลนิดนึง
ร้องยังไง
ไม่เราจะอธิบายว่าที่ร้องไม่เป็นน่ะแต่ว่าชอบชื่อเพลง
ครับผม
ชอบเฉพาะชื่อเพลงนะ
เพราะว่าใช่เพราะว่าวันนี้เนี่ยจักรแล้เปียกมากร้อน เพราะงั้นเนี่ยลมใต้ปีกมันจะช่วย
แล้ว เพราะฉะนั้น พี่ว่านั่นก็คือ
เปลี่ยนจากลมใต้ปีกเป็นน้ำใต้ปีกดีกว่าครับผม
มันช่วยมาก
ครับผม
เราเล่นจริงๆผมจริงๆผมชอบเพลงชื่ออะไรนะ อะไรที่แกเล่นเป็นนางเอกอ่ะ
หัวใจกั้นฟ้า
หัวใจกั้นฟ้าเพลงนี้เพราะมากจริงๆ
หัวใจกั้นฟ้า
ครับผม
แต่ไม่ร้องเพลงนี้
โอ้
พี่จะพูดเพื่อ
เพราะงั้นเลือกอะไรดี
เดี๋ยวก่อนนี่จะร้องเพลงผมก่อนเหรอ
ไม่กันละก็เลือกก่อนไงเราค่อยร้อง
เลิกก่อนเลิกก่อนแอ
ใช่
เอาไว้ให้ลุ้นดีกว่า
มเราเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอันเนี้ย
เอาไว้ให้ลุ้น
คือว่าถ้าเกิดเราสองคนในกติกาก็คือสมมติผมกับแอมใช่ไหม
ครับ
ใช่
ต้องร้องเพลงของพี่รุจหนึ่งเพลงใช่ไหมครับผม
พี่รุธ แอมกับพี่รุธต้องร้องเพลงพี่ดิว
แอม ต้องร้องเพลงของพี่ดิวแล้วพี่รุจกับ พี่ดิวต้องร้องเพลงของแอม
ดิว ใช่
ตัวเลือกเยอะทีเดียว
งงอะไร
ยากละ
แล้วไงต่อ
ครับผม
จะเลือกยังไงเพลงผมออกจะดังเยอะแยะมากมาย
เลือกยังไง
โอ้โห
เอาจริงๆ
คุณช่วยเลือกมาสักเพลงสิครับผม
เชื่อว่าพี่สองคนน่ะเลือกยากที่สุดละ
ไม่ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ย สุภรู้จักสุภรุจด้วยเพลงอะไรกระทันหันกับรักเดียวใจเดียว
เฮ้ย
โอ้โห
เยอะแยะเลยคุณไปพูดอย่างนี้มันเสียหาย
เสียหายกับใครครับผม
กับผมไม่แหละ
เอาจริงๆ
เอาเรามาเริ่ม ของผู้อาวุโสก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเชิญผู้อาวุโส
ได้ นั่งฟังครับผมไม่ต้องลงนั่งฟังตรงนี้แหละ
ลงเวทีครับ
อันนี้เป็นธีมการ tribute
ก็ได้
ครับผม
เป็น
เดี๋ยวนะ
ทรีบิวแปลว่า
Tribute แปลว่า
tribute tree ต้นไม้ build สร้างต้นไม้ให้กับพี่รุจครับผม ครับผม
มึงอ่ะโทษนะมึงอายฝรั่งไหม
ไม่อาย
เก่งภาษาอังกฤษกันมาก
เนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง ก็ไม่เห็นต้องอายอะไรเลย
TRIBUTE Tribute แปลว่า
tribute แปลว่าอุทิศแด่
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูยังไม่ตาย
ไม่ใช่เหรอวะ ยะถาวาริวะ
เฮ้ย
อะไร
พอแล้วไปดีกว่า
นี่นักดนตรีผมนั่งแล้วนะเนี่ย
เลือกไปเลยเลือกไปเลย
ทรีบิวแปลว่าเอาดีๆ
tribute ไม่รู้จะมาถามทำไมนักหนาแล้ว
แปลไม่ออกนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นการสร้างคุณค่าให้กับเพลงของปู่นะครับ
เขาเรียกว่าเป็นการ ครับผม เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ผมชอบมากเอาจริงๆแล้วชอบที่สุด
ผมก็ชอบ
ชอบจริงๆด้วยความหมาย
แม้ว่าจะเป็นเพลง cover ก็ตาม <laughs> ไม่น่าพูดเลย
มา ครับผมเพลงนี้ทุกคนช่วยกันร้องได้แน่นอนนะฮะ รักเดียวใจเดียวครับผม เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับพี่ ครับผมอ๋อจะเล่นต้องโชว์ตัวว่ะ เชิญรับชมและรับฟังครับผม อย่าแปลกใจ ที่ผ่านมานานเท่าไร การเวลา ไม่อาจหมุนหัวใจเปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อใจ ผูกพันมีแต่เธอ
แม้จะนอนและฝันฉัน มีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร
เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอบอกมือหน่อยแล้ว ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย และคงไม่มีใครพรากใจดวงนี้ได้ไม่ว่าการเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกั และกัน
ทุกคน แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร
เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันไม่ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจ เดียว
เมื่อจะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจ เดียว ตอบแทนเธอ รักเดียว ใจ
โอ้โห แม่
เสียงมาม่าดังสุดเลยวะ นี่แม่พิรุธอยู่ตรงนี้นะครับผม
ฮะ
ดังสุดเลย
เฮ้ยเอ้ามาได้เหรอ
อ้าว
เดี๋ยวคุณอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเหรอ
เอาเราไม่ได้มาด้วยกันเราจะแยกกันใช่แยกกัน
นะ
ครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมขอทราบความรู้สึกจากการที่ฟังน้องๆนะครับร้องเพลง
ปู่
อุทิศให้หน่อยครับ
คือถ้าไม่พูดว่าปู่เนี่ยจะดีมาก
ไม่พูดก็ได้ไม่ถือว่าไม่ได้ยิน
ก็รู้สึกตื้นตัน
ครับ
ซาบซึ้ง
ครับ
นะแล้วรู้สึกขนลุกไงไม่รู้นะ
หนาวเหรอพี่
ขนลุก
คนลุกที่
หนาวมั้งเนี่ยนะฮะขนลุกเพราะอะไรรู้ไหมขนลุกเวลาที่แบบเวลาดิวเขาร้องเพลงเราจะขนลุกทุกทีไม่รู้ทำไม คือเหมือนแบบเหมือนมันมีความแบบ
ผมมีพลังงานบางอย่างพี่บอกตรง
แต่แอมขนลุกนะ
เสียงอะไรอ่ะ
เวลาที่พี่บอกว่า
นะ
รักเดียวใจเดียวแล้วพี่ก็มองหน้าเลยนะ
นั่นน่ะคือขนลุกเพราะอะไรเพราะเห็นสองคนนี้เขามองหน้ากันแล้ว
เดี๋ยวนะครับไอ้ที่มองหน้าเนี่ย พี่จะให้แอมประสานได้ถูกไง
ใช่ครับ
ที่มองหน้าเนี่ยพี่จะได้ให้เข้าท่อนได้ถูกไง
ถูกต้อง
เราก็นึกว่าร้องเพลงแค่นี้ spark กันแล้วเหรอ อ๋อเดี๋ยวพอจบงานนี้ก็
ก็ไม่รู้สินะก็ตอนบ่ายก็เป็นนวดในห้องกันสองคนน่ะก็ไม่รู้ว่าใคร spark ใครกันก่อนกันแน่
เฮ้ย
เดี๋ยว มีพนักงานนวดให้เป็น 4 คน 4 คน
เดี๋ยว ใช่ 4คนไม่ใช่2คน
ไม่ใช่2 คน
ไอเราก็นึกว่าผัดกันนวด
ต่างคนต่างนวด
โอเค
หมายถึงว่าอะไรแอมผัดพี่รุจนวดแล้วก็หมอนวดก็ผัดกันนวดเองเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
ก็จะจ้างมาทำไมพี่
เนี่ยแล้วคุณจะไปอธิบายทำไม
เดี๋ยวโทษ
ต้องบอก
มันเข้าตัวเอง
ความจริง
เขาเข้าใจอยู่
เป็นพี่พี่จะปล่อยให้มันจบไปตั้งนานแล้วนะแอม
นะว่าแต่
โอเค
รอบนี้
เรามาเข้าเรื่องกันก่อน
เราจะร้องเพลงของดิวบ้างเพราะฉะนั้นลงไป
ใช่ เชิญครับ
ครับอันนี้ไล่ตามอายุลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่แต่กี้เด็กสุดไงต่อไปก็มาคนต่อไปที่อายุรองลงมา
โอเค
เพลงของพี่ดิวนั้นก็มีอยู่หลายเพลง
ใช่
ครับผม
เราเลือกเพลงอะไรดีครับพี่รุจ
ก็มีหลายเพลงที่ผมชอบแต่กี้ที่บอกไปใช่ไหมลมใต้ปีกก็ชอบนะ
ตอนนี้นะ โบกมือกันได้นะครับ
นะเผื่อมันเผื่อจักรแล้แห้งจะได้แห้ง
จะได้ จะได้ช่วย แห้งทันทีนะครับโบกไปโบกมาแห้ง
นะฮะ อะไรนะอะไรนะอะไรตะวันอะไรนะ อะไรอะลืมทุกทีเลยหัวใจกั้น
หัวใจกันฟ้า
หัวใจกันฟ้า
ฟ้าก็ชอบแต่ร้องไม่เป็น
กลัวความมืดอะกลัวความมืดได้ไหมกลัวความมืดกลัวความมืดได้ไหม
เอา
เพลงแรกใช่ไหม
เพลงแรกของผม
ดังมาก
ดังมาก
แต่
แต่ว่าก็ร้องไม่เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย
เอา ไอ้ที่ร้องเป็น
ร้องไปอยู่เพลงเดียว
นั่นก็คือเพลง
เพลงนี้ ลงไปสิคุณลงไป
ว่ากันว่ารักทำให้คนเสียน้ำตา หากว่ารักเอารักเข้ามา ใจอาจสลาย
ถึงรู้อย่างนั้น ก็ยังอยากเสียงไม่หาย อยากให้เธอมาเป็นความหมายห้ามมันไม่ไหว
สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะทำยังไง ใจตอบว่ายินดี
ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอมฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกัน
เพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลายก็ยอม
ได้สัมผัสรักมันก็คุ้มชีวิตหนึ่ง วันได้คอยกอดเธอให้ซึ้ง
ไปทั่วเลยเว้ย
ไม่ยอมกลับหลัง
ได้ยิ้มสักที แม้พรุ่งนี้เจ็บกี่ครั้ง ไม่หวั่นไหวไม่กลัวผิดหวัง ต้องรักเธอแล้ว
สั่นใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะทำยังไง ใจตอบว่ายิ่งดี
ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอม ฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกัน
เพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลาย ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอมฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลาย เราก็จะให้มีเซอร์ไพรส์ให้ดิวมาร้องดิวมันไม่มา
ก็
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผมไม่อาจจะพูดเลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นเพลงละ feeling มันก็ค่อยๆหายไป
ครับ
ตั้งแต่ไอ้เจ้าของเพลงมันลงไปนั่งถ่ายรูปกับแฟนคลับข้างล่าง แล้วมันก็ไม่สนใจเรา ปล่อยให้เราร้องเพลงมันแล้วมันก็ไม่ฟัง
แล้วก็เดินไปเดินมา
แล้วก็เดินไปตรงนั้นตรงนี้อะไรของมัน
เฮ้ยสนใจนะที่ลงไปเนี่ยลงไปให้กำลังใจ
เหรอ
ผมเนี่ยอยากไปดูนะครับผมว่าคนที่ร้องเพลงของผมเนี่ย ผมจะขนลุกไหม
แล้วลุกไหม
ก็ได้คำตอบว่าขนลุกจริงๆ
ลุกเพราะ
ครับผมปวดฉี่
แล้วพี่ไป
โทษ
ฉี่หรือยัง
ห้องน้ำอยู่นี่
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะโอเค
ลงสระเรียบร้อยแล้ว
ใครก็ไม่กล้าทีเนี้ย
โอ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มาถึงโจทย์ยากของพี่ทั้งสองคน
มาถึง เป็นโจทย์ที่ต้องบอกว่ายากมากจริงๆเพราะว่าเพลงแอมเยอะมาก
จริงๆก็ไม่ยากนะพี่มันมีอยู่ภวังค์มันมีอยู่
ทำไมอ่ะ
ไม่ยาก
ร้องไหมร้องภวังค์ไหมอยากเห็นพี่สองคนร้องภวังค์อ่ะ
ไม่เอา
ต้องลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอมองหน้ากันวะ
ร้องกันสองคนก็คงจะขนลุกอีกทีอ่ะ
คือคนลุกประมาณแบบเดินป่าช้าเลยอะอะไรประมาณนั้นอะมองหน้าดิวไปแล้วเราติดอยู่ในภวังค์ของงูเก่งกองโอ้ชีวิตลำบากน่าดู
โอ้
ทุก
อะไรคืองู
ช่างมันเถอะ
คนครับ
เก่งก่อน
สาบานหน่อยครับว่างูเก่งกองเมื่อกี้ขำนะครับผม
ก็ขำกันนะเห็นไหม
เอาขำ
เขาก็ขำกันอยู่คุณน่ะ
ครับ
ผมขำ
ครับ
เอางี้เราให้แอมลงไปก่อน
อ่ะได้ ไปละบาย
ให้แอมลงไปก่อน
ครับผม
นะฮะ นะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
โอเค
บายกันให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
I am ได้
เพลงที่เราจะร้องเพลงชื่อว่า
ครับผมก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ว่ามันไม่ยากไม่ยากเพราะว่าเราร้องภวังค์ด้วยกันเนี่ยคงไม่เหมาะไม่ควร
อ๋อ ถูกต้อง
มันก็เหลืออีกเพลงหนึ่งที่แบบว่าดังมากๆ
แอมมีสองเพลงเหรอ
ไอ้บ้าผมสั่งเขาอย่าให้พูดสิ
เอ้า ก็เผื่อคนอื่นเขาไม่รู้ไง
มีอีกเพลงหนึ่ง
ชื่อ
ชื่อเพลงที่ร้องด้วยกันกับผมอ่ะ
อะไรวะ
ไม่แค่คำว่าอภัยนะเพลงเขา
นี่ขนาดแฟนคลับมันจำไม่ได้เลยเห็นไหมมันเยอะขนาดไหน
ก็เหลือแค่คำว่าอภัยที่เราต้องร้องด้วยกันนะครับผมซึ่งเพลงนี้เนี่ยเฮ้ยเพราะมากนะคุณ
แค่คำว่าอภัย ครับ ผมชอบมาก
และอยากจะบอกว่าร้องยากมากด้วยนะครับผม
ถูกต้องเป็นเพลงที่เพราะที่สุดของแอมเลย
ครับ แอมพี่ขอโทษพี่รุธพูด มาฮะ
เอามาร้องเลยดีกว่า
เพลงนี้นะฮะก็อยากให้
มาทำอะไร
ทุกคนตรงนี้นะครับผมเมื่อกี้เนี่ยเป็นเพลงของพวกเราทุกคนก็ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะเชื่อว่าแฟนคลับรุจแฟนคลับพี่แอมแฟนคลับพี่ดิวร้องกันได้อยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดร้องไม่ได้ให้เวลา5นาที
ครับ ถูกต้อง
search หาเนื้อใน Google ครับผม ถ้าเกิดร้องไม่ได้ใช้สูตรเดิมนะครับผมแค่คำว่าอภัยทำไมฉันใจเธอไม่ได้แค่นี้พอ happy ครับผม
ครับ
ครับผม
ปรากฏว่าทุกคนก็บอกว่าไอ้ตรงนั้นมันคือตรงไหน ท่อนไหนอ่ะ ไม่เป็นไรฟังก่อน
เอามาให้เราร้องกันดีกว่า
ครับ
เอาขอเสียงให้กับแอมหน่อยแล้ว เรื่องใจของคน มันผลัก ใช่ไหม หากเธอรักใคร หมดใจ ของเธอต่อให้เขาทำให้เจ็บ ให้ช้ำเหลือเกิน แต่เธอจะคิดว่าไม่เป็นไร
รู้ ไหมทำไมฉันถึงอยู่ข้างๆเธอ ทั้งที่เธอทำฉันเสียใจ
ก็เพราะเธอคือทุกสิ่งก็เพราะเธอคือทุกอย่างก็ไม่มีทางจะลบเธอจากหัวใจ
เมื่อรักนั้นคือทุกอย่างแค่คำว่า ทำไมฉันจะให้เธอไม่ได้
ที่อยู่ ตรงนี้ ด้วยความหวังดี
และยังรักกัน
รักกัน
ทุกอย่าง ให้เป็น แค่ฝัน และเดินต่อไปด้วยกันก็พอ
รู้ไหมทำไมฉันอยู่ ข้างๆเธอ ทั้งที่เธอทำฉันเสียใจทุกคนไปช่วยกัน
ก็เพราะเธอคือทุกสิ่ง ก็เพราะเธอคือทุกอย่างก็ไม่มีทางจะลบเธอจากหัวใจ
ทุกอย่างแค่คำว่าไทย ทำไมฉันจะให้เธอไม่ได้
ก็เพราะเธอคือทุกสิ่ง
ก็เพราะเธอคือทุกอย่างก็ไม่มีทางจะลบเธอจากหัวใจ
เมื่อรักนั้นคือทุกอย่างแค่คำว่าใคร
ทำไมฉันจะให้เธอไม่ได้ ทำไมฉันจะให้เธอ ลองได้กัน ไม่ ได้
เป็นไงบ้างครับเป็นไงขนลุกไหม
ครับผม
ขนลุกไหม
เออมาขนลุกจริงๆว่ะพี่
เออเนาะขนลุกใช่ไหมพอฟังเพลงตัวเองแล้วคนอื่นร้องเนี่ย
แต่มีเรื่องไม่พอใจ
อะไรอ่ะ
ผมร้องให้พี่สองคนไม่เห็นผิดเลยทำไมพี่สองคนร้องไม่เห็นผมผิด
คือพี่อ่ะร้องไม่ผิด
ครับ
ไม่ต้องเลย ชัดๆเลย
พี่ผิดตรงไหน
โอ้หลายจุดเลยอ่ะ
แล้วพี่รุ้นล่ะ
โอ้ยิ่งกว่า
คือต้องบอกว่าพี่ก็พยายามเต็มที่แล้วนะฮะ
ครับ
เนี่ย
แต่
ปิ้นมาทำไมเนี่ย
ไม่ ผมจะบอกเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับท่อนแรกตะกี้คุณขึ้นใช่ไหมครับ verse คุณขึ้นตอนแรกมันตั้งอยู่ตรงนี้
ฮะ ใช่
สักพักหนึ่งพอร้อง verse ตัวเองเสร็จปุ๊บมันยกออกมาตรงนี้แต่กูอยู่ตรงนู้น แล้วกูจะดูอะไร
ไม่ใช่ พอเรายกออกเนี่ยคือเราคิดว่าการร้องเพลงเนี่ยอุ้ยจะตกอีกแล้วมันต้องไม่ดูเนื้อ performance มันถึงจะดี
ขึ้น โอ้ย ได้ข่าวว่าคุณก็ดูทั้งเพลง
ครับผม แล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย
เออ
ผมมาจำได้
ใช่
ผมก็เลยยกออกมาวางตรงนี้
โอ้
ใช่
แต่ผมลืมไปว่าของผมอยู่ตรงนู้น
ใช่มันไม่ใช่ของพี่
มันยกของผมด้วยไงไม่ใช่อะไรเลยของผมเนี่ย
เออของพี่อยู่นู่นนะ
แล้วอะไรนะ ตอนแรกจะดูของแอมก็ไม่ใช่เปิดคนละหน้าว่ะเดี๋ยวคุณรู้
มันเปิดอยู่มันเปิดอยู่
จะอ้อมไปข้างหลังก็ไม่ได้
พี่
ลำบากยังไง
เดี๋ยวมันเปิดหน้านี้อยู่ พี่สายตาไม่ดีหรืออะไรเนี่ยเนี่ยแค่ว่าไป
มันก็เขียนว่าแค่คำว่าอภัย
เนี่ย
ก็ของเรามันขีดเส้นเอาไว้แล้ว บางเพลง
มันก็สะอาดน้อย
โอ้ยบักฝรั่ง เล่นตามไปแล้ว